ไปต่อกันที่เบตงนะคะ ไปดูบรรยากาศแผงขายเนื้อวัวในตลาดสดเทศบาลเมืองเบตงค่ะ ก็เป็นไปด้วยความเงียบเหงานะคะ ก่อนวันตรุษอีดิ้ลอัฏฮา ลูกค้าบางตาจากผลกระทบเศรษฐกิจค่ะ บรรยากาศบริเวณแผงขายเนื้อนะคะ ในตลาดสดเทศบาลเมืองเบตงเป็นไปด้วยความเงียบเหงาก่อนวันตรุษอีดิ้ลอัฏฮาที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะ 7 มิถุนายน 2568 มีลูกค้ามาเลือกซื้ออย่างบางตา นานๆนะคะ จะมีลูกค้าเดินมาซื้อ เนื่องจากประชาชนมีรายได้น้อย และผลกระทบเศรษฐกิจในทุกด้าน โดยปกติแล้วชาวไทยมุสลิมจะมีการซื้อเนื้อวัว เพื่อนำไปทำแกงมัสมั่นเนื้อทำกับข้าวจัดเลี้ยงให้กับญาติพี่น้องที่เดินทางมาเยี่ยมเยียนที่บ้านในวันตรุษอีดิ้ลอัฏฮา แต่ปีนี้นะคะซื้อในปริมาณที่ลดลง ซื้อเท่าที่จำเป็น เนื่องจากผู้ปกครองนั้นเพิ่งจ่ายค่าเทอมให้กับบุตรหลานทำให้การซื้อขายวัวลดลง อีกทั้งบางครอบครัวได้มีการเตรียมกุรบาน การเชือดสัตว์พลีทาน ตามบทบัญญัติหลักศาสนาอิสลาม เพื่อนำเนื้อวัวไปแจกจ่ายให้กับผู้ยากไร้ เพื่อแบ่งปันให้กับผู้ที่ยากลำบากในหมู่บ้านชุมชนต่างๆในวันพรุ่งนี้ค่ะ
นางสาวอาซีซะเดชดีแม่ค้าขายเนื้อเปิดเผยนะคะว่าภาพรวมก่อนวันอีดิลอัฏฮาเงียบค่ะโดยปีที่ผ่านมาเนี่ยจะนำวัวมาประมาณ5ตัวแต่ปีนี้ลดลงนะคะเหลือเพียง2ตัวเพราะว่าบางคนซื้อก่อนไปแล้วทางนี้นะคะตามหมู่บ้านก็มีการเชือดวัวด้วยทำให้ในตลาดสดตามแผงขายเนื้อวัวก็เงียบรวมไปถึงเศรษฐกิจที่ทำให้คนมีแรงซื้อน้อยลงส่วนเนื้อวัวขายในราคากิโลกรัมละ280 บาทค่ะเพราะว่าต้นทุนการมาเนี่ยแพงแล้วก็จะปรับขึ้นเป็นกิโลกรัมละ300ก็ไม่กล้าปรับขึ้นนะคะกลัวว่าจะขายไม่ได้ขณะที่นายจรัสบรรณาพ่อค้าขายเนื้อก็เปิดเผยค่ะว่าช่วงนี้ก็เป็นแบบนี้นะคะเงียบเพราะว่ายางพาราก็ราคาตกอยู่ที่กิโลกรัมละ50กว่าบาทฝนก็ตกด้วยกรีดยางก็ไม่ได้แล้วก็ปีนี้วันอีดิลอัฏฮาก็มาตรงกับช่วงเปิดเทอมพอดีทำให้การซื้อขายวัวลดลงนั่นเองค่ะ